เอาเลยพี่พี่หยิบเลย
เอาสองเลยได้ไหมสองเลยได้ไหมให้แม่หนึ่ง
อันเดียวก่อน อันเดียวก่อน
ข้าวจี่นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Namnan Review นะคะ วันนี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ น้ำน่านอยู่ไหนครับ
ที่ไหนที่แม่กำปอง
อยู่ที่แม่กำปองนะครับ ตอนนี้บรรยากาศแม่กำปองเป็นไงครับ ฝนตกนะครับ เห็นไหมเนี่ยกางร่มอยู่เลย นะคะอุ้ยฟ้าร้อง ฟ้าร้อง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 
อ่าจุดแรกที่มาถึงตรงนี้
แม่กำปองเอฟคิวคอตเทจนะแต่เรายังไม่เข้าไปข้างใน
ไม่ใช่
ไปทางโน้น บรรยากาศแบบ รถเยอะอ่ะ คือถ้ามาข้างบนนี่แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยในเวลาเนี้ย น้ำน่านหลบครับลูก เราต้องจอดข้างล่างแล้วเดินกันขึ้นมา
อืม
บรรยากาศ น่าเป็นไงบ้างลูก
เหนื่อย
เหนื่อย แต่แบบมีน่ากินด้วยนะ ของกินเยอะเลยอ่ะ
ข้าวจี่
ข้าวจี่เหรอ ตรงไหนอ่ะ นั่นเหรอ โอ้ปะปะเดี๋ยวแป๊บนึง แบบว่ารถ รถเยอะอ่ะ นี่เป้าหมายของน้ำน่านอยู่ตรงนี้นะคะ ข้าวจี่ แต่เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องรอรถไป เป้าหมายของน้ำน่านอยู่นี่เอง ข้าวจี่จ้า นายมีตังไหมนายมีตังปะ ฮะไม่มีเหรอ
อืม
เป๋าตังนายอยู่ไหน
ขอตังค์ไม่ได้อยู่ที่น้ำหน้า
อ่ะ เอาข้าวจี่หนึ่งอันค่ะ เอาเลยพี่ พี่หยิบเลย
เอาสองเลยได้ไหมให้แม่หนึ่ง
อันเดียวก่อน อันเดียวก่อน
ข้าวจี่นะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่จะเอาไปฝากเหรอ เอาให้แม่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปถ่าย เอา ขอสี่อันใส่ถุงอะค่ะ
สี่อันก็สี่สิบ
ก็ลูกจะเอากินก็เอากินก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปเข้าฉากถ่าย เอ็ม วี อ่ะ
เอาไปเข้าฉากสี่อัน
อ่า
แล้วก็ต้องเป็นห้าสิบ
ค่ะ
เอาห้าอันสี่อันเอาใส่ถุง
อืม มันกี่คน มันห้าคน เอาใส่ถุงไปห้าอัน
จ้า
แล้วก็เอากินนี่อันหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปเข้าฉากถ่าย เอ็ม วี ด้วย
น้องหยิบเลยจ้า
พี่นั่นหยิบเลยครับลูก
งั้นงั้นแม่จ่ายเองนะ
อ๋อ ก็พี่ก็หยิบออกมาห้าสิบบาทสิคะ
เดี๋ยวใส่ถุงจะเอาร้อนๆให้เลยเนาะ
เอาถือไป
ค่ะ อุ้ย
เอาหกสิบ
เออหกสิบ นี่ป้าเขากำลัง ข้าวจี่ เพื่อนๆคะเนี่ยคุณแม่พาน้ำน่านมาถึงแม่กำปองเดินมาตลอดสองข้างทางของกินเยอะมากเลย น้ำน่านตะกี้แวะกินอะไรนะคะ ข้าวจี่ ข้าวจี่กินข้าวจี่เสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นมาเห็นข้าวปุกงาดูคุณชายจะกินข้าวปุกงาอีกแต่ก่อนขึ้นมาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามไอติมหนึ่งอัน แฮมชีสไปแล้วหนึ่งอันนะคะดูซิน้ำน่านจะกินอะไรต่ออีกเห็นไหมข้าวปุกงา นี่ป้าเขากำลัง ข้าวจี่